ช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้านนะครับตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ที่หน้าบ้านคุณสุมานานะครับคุณผู้ชมครับเธอเลยอยากจะชวนอาจารย์มาชิมความอร่อยของแกงไตปลานะครับใส่กะทิสูตรที่ประทับใจเมื่อเคยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับถามหน่อยคุณสุมานาทำไมถึงใช้กะทิอัมพวากับตำรับแกงไตปลาซึ่งมันไม่เคยมีใครเขาใส่กะทิกันนะ
ค่ะอาจารย์เพราะว่ากะทิของอัมพวาเนี่ยมีความขาวข้นหอมมันเหมือนใช้กะทิคั้นสดแล้วก็ทำให้แกงเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ค่ะ อืม ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะรสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากๆเลยน้ำกะทิเนี่ยทำให้แกงมีความหอมมันแล้วก็กลมกล่อมสีของน้ำแกงก็ดูดีนะมันดูไม่ดำนะอาจารย์อยากจะขอดูวิธีการทำแกงไตปลาตำรับนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ลงมือเลยค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์ใส่น้ำก่อนนะ
ค่ะใส่น้ำ
ใส่พริกแกงค่ะไตปลาค่ะน้ำไตปลาทูค่ะ
อ๋อ ไตปลาทู
คนให้เข้ากันพอละลายแล้วเราก็จะใส่
หน่อไม้
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ลวกแล้วใส่มะเขือเปราะค่ะใส่ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักยาว
แล้วก็ฟักทองค่ะ
ฟักทองสุกต้มสุกแล้วนะ
ต้มสุกแล้วค่ะแล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง
ค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ
อ๋อใส่น้ำมะขามเปียกนิดหนึ่ง
ค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ค่ะ ใบมะกรูด
ใส่ปลาทูค่ะ
ปลาทูย่างไฟ
ปลาทูย่างไฟค่ะค่ะพอเดือดนะคะนี่เลยค่ะเคล็ดลับเมนูเด็ดขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองค่ะ
ทั้งหอมทั้งเข้มข้นเพราะใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เองแล้วก็ยังมั่นใจได้ถึงความสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะผลิตและบรรจุด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบขวดคุณภาพดีเหมือนกันเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์แกงไตปลากะทิสดค่ะ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ค่ะอาจารย์
กลิ่นหอมจังลองสิครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็กลายเป็นเมนูเด็ดประจำบ้านได้นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดและไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะครับวันนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณคุณสุมานานะคะ
ค่ะ
ค่ะที่มาร่วมกิจกรรมเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้านนะครับวันนี้รับไปเลยนะครับ Gift Voucher Course Startup Bakery มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ยังมี gift set จากกะทิอัมพวาพร้อมผ้ากันเปื้อนและก็ชามรักโลกด้วยขอบคุณค่ะคุณสุมานารับเลยค่ะและสัปดาห์หน้าเราจะไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ
ขอบคุณค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด